อันเด Santos 25 TS+8 เท้าซ้ายเป็นไงอันเด Santos โอ้โหเท้าซ้ายไอ้เหี้ยเล่นมันสองตีนอันเด Santos อันเด Santos ไปแล้ว คมหรือเปล่าโอ้โห อันเด Santos มาแล้วกูไปแล้วกูพาอันเด Santos วิ่งแล้วเว้ย อันเด Santos มาแล้ว เฮีย ยิง3หลอดกว่าคิดดูมันคมดิอันเด Santos 25 TS+8 ไหนเนี่ยอันเด Santos กูหายไปไหน แต่งเข้าซ้ายโอ้โห อันเด Santos โอ้โหดูดิ ยิงไม่จับฉบับอันเด Santos ครับผม นักเตะ25 TOTS ตัวใหม่ของเชลซี ยาคมเป๋